กลับมาคุยกันต่อเลยนะครับ กับละครเรื่องปีกหงส์ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มจากความแค้นอืม
แล้วมันจะมีแบบบทสวีทกันหวานกันหนุ่งกันหนิงกันบ้างไหม
หวานนะมีไหม
มีเยอะเลยครับ จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล่นฉาก love scene เยอะมาก ฉากหวานๆก็แบบหวานกันแบบสุดๆเลย feel แบบ ถ้าเคยดูหนังฝรั่งก็เหมือนแบบจับนางเอกไปทรมาน
เออ
อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีฉากหนึ่งที่ที่พาเขาไปอยู่กระท่อม แล้วก็เอาลงไปอาบน้ำก็ไม่ได้อาบน้ำปกติ
เออ
ก็ลากมาเอาเชือกมัดคือทำเหมือนเขาเป็นสัตว์อะ
อือหือ
อ๋อ
แล้วก็จิกหัวแล้วก็
ลากจูงมาแล้วก็ ผลักลงไปในน้ำแล้วก็เอากด
สระผมให้นะแต่จิกหัวแล้วก็
เอาหัวกดลงไปในน้ำดึงขึ้นมาแล้วก็ลงไปอีก
นี่โหดขนาดนี้นะไอ้ผัวที่ตกเครื่องบินตายไม่น่าตายไอ้นี่น่าตายแล้วในเรื่อง
อ๋อ แต่เราก็ต้องรักเขาอะเนาะ
โอ้โหโหดเลยขนาดนั้น
เชื่อไหมคนที่เข้ามาที่เขามาขอแต่งงานเราเป็นคนดีมาก
อืม
อืม
ดีแบบไม่น่าตายอ่ะ
เออ เออ
จริงๆแต่เรา
แต่ได้แอมแล้วไหมได้
ไม่
ไม่ได้แอม
แอมแล้วไหมไม่ได้
ได้
เลย
ไม่ได้เลย
แอม
นี่ต้องเจอนี่ขาโหดแล้วเวลา love scene เนี่ย จูบจูบจริงไหม
จูบจริงค่ะ
จริงครับ
จูบจริงเลย
เฮ้ย จริงไหมเนี่ยในเรื่องจูบจริงเหรอแต่ว่าคือถ้ามาฮัลโหลซุปตาแล้วให้เขาโชว์ตรงเนี้ยน่าเกลียดดูไม่ได้พี่เอ็มมานี่ อ่ะไหนลอง
จะดีเหรอฮะ
ไหมยุ้ย นุ้ยนุ้ยเขาไม่ทำแกหรอก
อ่า
เขิน
มีนั่งมีนั่งมีนั่ง
คุณพ่อ
เขิน
อุ้ยอุ้ยจะมา
อุ๊ยเขาจะเข้ามาหรือเปล่านะ
อ่า นี่เขาแปรงฟันรอแล้วนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนะ
จะ
เดี๋ยวเจ๊
ฮะ
เขาบอกว่าบิ๊กเอ็มเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกรงใจกับนางเอกทุกครั้งที่เล่น love scene
เออ
ใช่ครับยิ่งเรื่องนี้ยิ่งหนักเลยเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ ดูเดือดแล้วก็รุนแรงมากเวลาจูบเล่นกับเปรี้ยวนี่คือผมแบบโอ้โหยกมือไหว้ขอโทษก่อนเลยต้องแบบเฮ้ย
ตลอดเลย
เออ
พี่ขออนุญาตนะขอโทษนะอ่ะอย่างสมมติว่าจะมีอะไรกับเขาอย่างเงี้ย
เออ
จับเขาไปทรมานแล้วก็จูบก็คือจูบแบบบทขยี้อะ
บทบี้คุณแล้วคุณอะ
แล้วก็ทั้งหน้าทั้งตาทั้ง
มีหนวดมีเคราอะเปรี้ยว
พี่มันเจ็บมาก
มันก็ต้องแทงหน้าเราอะ
เออ
แล้วหนูอ่ะเป็นคนแดงง่ายช้ำง่ายมากคือแค่พี่บิ๊กเอ็มทำอย่างเงี้ยมันนี่เลยนะมันนี่เลย
เนาะ เออ
เออเป็นรอย
นะอย่างเงี้ยแล้วก็จูบคือทั้งแขนและหน้าหนูอะตรงเนี้ย
ก็ช้ำแล้ว
แดงหมดเลยแล้วก็แขนนะเป็นรอยนิ้วอะเขา
จูบยังไงให้หน้าช้ำ
ใช่ใช่นี้จริงเป็นเป็นรอยนิ้วเลยที่แขน
กระแทกอะกระแทก
ออกไปแล้ว
ไม่ใช่หนวดเขา
คือคือหนวดหนวดผมอ่ะต้องต้องบอกก่อนว่าช่วงแรกๆยังยังไม่มีหนวดนะครับก็จะแบบใสๆวัยรุ่นก่อนเข้าสู่โหมด
เออ
dark ปุ๊บมันก็จะมาละหนวดเขาจะเริ่มมาเริ่มเริ่มแบบเริ่มปล่อยเลยเริ่มแบบเริ่มมีความโหดมาละแล้วหนวดผมอ่ะบางทีถ้าถ้ามันถ่ายฉากที่เป็น
เออ
part แรกด้วยมันก็ต้องตัดพอตัดปุ๊บพอกลับมา
คม
อีก part หนึ่ง part dark ปุ๊บก็ต้องมาทำให้มันเป็นเข้มๆขึ้นแ
อ่า
เออ
ต่ว่ามันจะมีความเป็นตออยู่
แข็งระดับหนึ่งอะถึงได้แบบเกิดความช้ำขนาดนั้นเพราะฉะนั้น
ใช่แดงไปหมด
อืม
พูดไปก็จะไม่เข้าใจคำว่าแข็งขนาดไหน
เลยอ่ะ
อ่า
เออ
นะฮะขออนุญาตจับดูก็แล้วกันว่าแข็งแข็งขนาดไหนนะฮะ
โอเคเชิญเลยครับครับผม
หมายถึงอะไรครับ
หนวดนะครับ
อนุญาต
หนวดเนี่ย
อ๋อหมายหมายถึงหนวดฮะ เอาจะไม่จะดูว่าเออว่าเขาเขาเกร็งไหมตอนเล่นเขาเกร็งไหมขาเขอเขา
อ๋อขาแข้งแข็งแรงไหม อ๋อ
อ๋อ
ครับผม
แข็งหรือเปล่า
แหม่ท่านผู้ชมครับติดตามเพลงถือพรหมจรรย์ของ แม่
เออข้างหลังนี้ไม่น่าถือพรหมจรรย์เลยอ่ะ
สุดยอดจริงๆยังมีคนมาหลงรักลินินอยู่อีกคนหนึ่งมากๆเลยทีเดียวเห็นบอกว่ารักมากน้อง
เออ
ใช่ค่ะ
อ้นกรกฎใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นมาคนที่หลงรักนางเอกมาคุยกันเลยดีกว่าครับเชิญน้องอ้นครับ
อ้นคะ
โอ
หล่อมาเลย
้ย
อ้น
คุณลินินครับ
นี่ค่ะ
คุณลินินครับ
พี่นิ่มอยู่นี่ค่ะ
ใครอ่ะ
อุ้ย
จะอ่ะ ออน ออน อะ
ลินินครับ
โอ้ย
สวัสดีครับพี่ทิน
เฮ้ยแล้วน้องสาวฉันน่ะ
อ่า
อยู่ในใจครับผม
เออ เออ
เอาเอานั่งเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
สวัสดีครับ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 
อ่าแป๊บนึงนะครับคุณพ่อ
ทำไมครับ
อันนี้รับไม่ได้ฮะที่เขาถามว่าใครอะตรงนี้ย้อนกลับไปประมาณปีถึงสองปีที่แล้วเขาเคยยืมของนี้ไป
นั่งครับผม
ยืมอะไร
ที่หนีบผมฮะ
อ่าแล้วเป็นไง
วันนี้จนถึงวันนี้ยังไม่ได้คืนเลย บอกจะเอามาคืนจะเอามาคืนไม่คืนสักที
เออ
มันพูดอะไรอยู่ในห้องแต่งตัวย้อนมาเหรอมันยังไม่คืนเครื่องหนีบผมสองปีแล้ว
ใช่ เนี่ยป่านนี้คงหนีบขนเรียบทั้งตัวแล้วเนี่ย
ดูไหม หนีบมาแล้วนะดูไหม
ฮะ
ดูไหม
ได้เหรอ
ได้ดิมาดิ
เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับสิโรจน์ใช่ไหมอ้นเล่นเป็นสิโรจน์ในเรื่อง character เป็นไง
ครับขอบคุณครับ ครับผม ครับ เขาจะเป็นเด็กเอาแต่ใจ ชอบผู้หญิงเพราะว่า เขารวยแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็อยากจะให้จับผู้หญิงที่รวยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอกับลินินเท่านั้นแหละเราก็ทิ้งทุกอย่างที่ เราไปรักกับน้องของพี่ทินอะไรอะไรก็ลินินอยากได้เขาแหละ
เขาบอกว่าตัวละครตัวนี้เป็นมีความเป็นเด็กสูงมากเพราะทำตามคำสั่งแม่ตลอด
ใช่ครับ แม่เป็นคนบงการทุกอย่างเลยเวลาเราเจอเรื่องอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะเข้ามาช่วยเหลือ
แล้วตัวจริงเราเป็นยังไงติดแม่ไหม
ตัวจริงไม่ค่อยติดใครครับไปได้ตลอดครับผม
อ๋อ เออ เขาส่งสายตาแปลกๆอ่ะ
ไปได้หมดฮะ
เออแต่เขาติดที่หนีบผมฉันอยู่นะ
อืม เดี๋ยวเอาไปคืนให้
เออเรานี่นะ
ในเรื่องเนี่ยทุกคนจะหลงรักผู้หญิงคนนี้มากไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นผู้ว่านะไม่ว่าจะเป็นคนอายุเยอะๆจนถึงขั้นเด็กแบบผมอะไรเงี้ยจะหลงรักเขาหมดเลยเขาเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆ
โดนของ
เราเป็นคนที่จะไปปล้ำ เปรี้ยวด้วยป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นแผนของแม่เขาแม่เขาเห็นว่าเรารวยแล้วไงคะใช่ก็เลยแบบอยากจะจับเราอะไรเงี้ยวางยาเราแต่บังเอิญว่าวันนั้นอ่ะพลอยเข้ามาเห็น
รวย
อืม
ใช่
ผิดแผนนิดหน่อยครับ
อืม
จริงๆเราวางแผนไว้ว่าเออไม่ต้องเข้ามาหรอกเดี๋ยวออกไปรับนิดเดียวแต่เขา
เออ
อ่า
ไม่ฟังไงเขาเดินเข้ามาก็เจอเลยเจอแบบจังๆเลยเราก็โดนแบบจังๆเหมือนกันวันนั้น
อืม
อ่า
เออ
ทำไม
พลอยซื้อข้าวมาให้และและในถุงอ่ะมันคือข้าวจริงๆเอาถุงกับข้าวที่เขาซื้อมา
อืม
อ่า
ปาใส่พี่อ้นแล้วคือหนูอ่ะนอนนอนสลบอยู่ก็คือต้องหลับตาแล้วก็ไม่รู้ทิศทางของถุงสุดท้ายเขาก็โดนหัวพี่อ้นเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงมาฟาดหน้าหนู
โอ้
แล้วคือแรงมากพลอยปาจริงจังมาก
แต่เราต้องนอน
แต่เราต้องนอนสลบ
ไม่รู้สึกตัว
สลบอยู่
ใช่หนู
อืม
ใช่
ก็แค่
ก็คือข้าวเป็นข้าวกล่องที่มีกับข้าวอะไรอยู่จริงๆหนักๆ
ตกใจอ่ะ
จริงๆหนักๆเลย
เลย
ใช่ครับ
ร่วมงานกับพลอยครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
น้องเป็นคนน่ารักดีครับแล้วก็พอรู้ทีหลังว่าเออเราเป็นคนบ้านเดียวกันเป็นคนเชียงใหม่อะไรเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเราก็สนิทกันมากขึ้นแล้วก็ร่วมงานกันง่ายครับเวลาเราต่อบทอะไรกันอย่างเงี้ยก็สนุกดีครับ
อ๋อ
พอคุณเป็นสาเหตุที่ทำให้พลอยฆ่าตัวตาย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
คือตอนแรกอ่ะยังยังไม่รู้สึกอะไรครับเพราะว่า
ยังไม่สำนึกงี้
ยังไม่สำนึกเลยว่าก็เขาฆ่าตัวตายเองเนี่ยแต่เราก็ยัง
อืม
อืม
แบบมุ่งหวังที่จะต้องได้คนนี้ให้ได้
อ่า
เออ
คือไม่คิดถึงเรื่องอะไรแล้วว่าเขาจะเสียใจที่บ้านเขาจะเกลียดเราขนาดไหนไม่ไม่มีการคิดถึงใดๆเลยใช่
เออแต่ก็เดินหน้าจีบเปรี้ยว
ทุกครั้งที่เจอลิดินเนี่ยจะต้องมีดอกไม้ผมเคยถามทีมงานว่าเอ๊ะทำไมต้องมีดอกไม้มันเป็น signature ครับอ้นอะไร
เออ
อ่า
เงี้ยคือจะต้องมีดอกไม้
คือถ้าเห็นหน้าอ้นโผล่มาต้องถือดอกไม้
จริงๆครับลองไปดูได้เลยครับ
ใช่
ถ่ายจบยังเนี่ย
ครับ ถ่ายจบแล้วสิครับ
จบละค่ะ
จบแล้วครับปิดกล้องแล้วครับ
เฮ้ย
ถ้ารู้จักพี่แอนตั้งแต่แรกนะโหทีมงานนี่โทรติดต่อเลย
เนี่ยว่าจะส่งไปให้พี่นุ้ยสักพวงสองพวง
อ๋อพวงมาลัยเหรอ
พวงหรีดนะจ๊ะ สาระเจ็ดใช่ไหมของพี่
ไอ้ไม่น่าเล่นด้วยเลยอ่ะ
เปรี้ยวเนี่ยกลับกลัวสายตาของอ้นเวลาเล่นมาก
ไม่คือเหมือนแบบในเรื่องเขาคลั่งเราเขาชอบเรามากอะไรเงี้ยเขาเล่นกับเราเหมือนแบบว่าโอ้อยากได้อยากได้จริงๆอะไรเงี้ยแบบรับผมไว้ในใจเถอะนะอะไรเงี้ยบางทีแบบมันเห็นแล้วมันขนลุกอะไรเงี้ย
เออมันยีเนาะ
แสดงว่าเขาส่งจริงอะสิ
เฮ้ย ไออยากเห็นนะอยากสบตาอ้นตอนทำหน้าแบบนั้นเสร็จเปรี้ยวได้ไหม
สมมุติว่าอ้นอ้นจะต้อง
โอ้ จะต้องเอาคนเนี้ยอย่างเงี้ยเหรอ
ไปชอบผู้หญิงคนนี้ให้ได้อ่าแล้วเหมือนกับเปรี้ยวอะเวลาพูด
พี่แอ๊ครับ กลับบ้านกับใครอะครับวันเนี้ย
โอ้ยกลับคนเดียวค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมไปส่งไหมครับ
ไปค่ะ
ได้
ไป
ฮะ
ทำไมง่ายจังเลยอ่ะ ไม่ต่อรองอะไรสักหน่อย
เขา เออเขาเขาส่งอารมณ์มาดี
นี่ต้องมีความเป็นนางเอกสมมติต้องเล่นกับพี่นุ้ยอ่ะ
หยุดคิดนิดนึง
อ่าต้องแบบนี้
เล่นกับนุ้ยอืม
อะไรนะมารับแล้วเหรอ
ใครอ่ะ เอาใครทำไมรีบมา ทำไมรีบมาจังเลยอ่ะ
อ่า อ่า
เอ
อ่า
เออ
อเออแต่เขาส่งมานะ
ไม่เคยคุยกับเปรี้ยวมาก่อนเลยเราก็รู้สึกว่าเราเราจะเล่นได้ไหมเราก็ก็เขินน้องเหมือนกันนะแรกๆแรกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพอดีผู้กำกับเนี่ยเขาก็บอกว่า เอาเลยลูกเต็มที่ลูกไหนๆก็ได้เล่นแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเอาวะ
คือมันมีซีนหนึ่งอะที่พี่อ้นอะเข้ากับหนูครั้งแรกเลยแล้วเขาต้องแบบลวนลามเราสิ่งที่หนูสัมผัสได้คือตอนที่พี่อ้นกำลังลวนลามอยู่เขาไม่หายใจเลย ไม่หายใจเลย
ก็เปรี้ยวไม่อาบน้ำไง
โอ้ยอ่ะโหเสียเลย
คือทำไมเป้ถึงรู้สึกขนาดนั้นน่ะ
เขาไม่หายใจเลยอะ
เกรงเหรอ
แล้วคือไม่โดนด้วยนะ
เกรงเกรง
ไซส์แบบไม่โดนอะมันมันแบบมันไม่จริงไงผู้กำกับเขาก็เลยบอกว่าเล่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ต้องแบบเกรงเพราะงั้นแบบ
เออ
ใช่เพราะว่า
อีทีนี้
มันหลายรอบ
ไปแล้วก็เดี๋ยวเขาจะกลัวเป็นการหายใจรดต้นคอไง
ใช่ก็คือเกรงใจเกรงใจเราแต่พอพุ่งกลับบอกให้อ้นเล่นไปเลยปุ๊บอ้นก็ดูดตั้งแต่คอจนถึง
ถ้าเรากั้นหายใจ ก็เลยหายใจเอา โอ้โห
ไม่ใช่แล้ว
ไม่มี
ฮะ
อันนั้นพี่หนุ่ยหรือเปล่า
เออแต่หลังๆก็คือไม่เกรงแล้วถูกไหมเล่นกันไปเรื่อยๆก็เริ่มชัก
ไม่เก่ง
ใช่
ต้องมีฉากแบบรำคาญเขาอะไรอย่างงี้ไหมเปรี้ยว
ก็ก็มีค่ะแต่ว่าเราเหมือนเราแบบ เอ็นดูเขามากกว่าแต่บางทีก็รำคาญรำคาญจนแบบว่าเหมือนเราก็แบบพูดแบบมันว่าไล่ๆเขาไปอะแบบว่าเออขอบใจมากนะซิโร่ที่เอาดอกไม้มาให้แต่ว่าเราวันนี้เราขอไม่ไม่ถือไปนะเราต้องขึ้นเครื่องอะเราไม่อยากพกไปอะมันรุงรังปัดไป
อืม ปฏิเสธไป
แบบสุภาพสุภาพเรา
ปฏิเสธไป
อ๋อ
ก็พอรับรู้ได้นะแต่เราก็ยังแบบดื้อด้านนะ
ก็ยังจะมา
แล้วไม่มีหวั่นไหวให้เขาบ้างเลยเหรอ
ใช่
นินินไม่เคยชอบสีโรดเลย
ใช่ครับ
แปลว่าจริงๆมีอยู่แค่คนเดียวที่ชอบ
ใช่
ก็คือสายซาดิส
ใช่
ต้องจับหัวก้ดน้ำเท่านั้น
โอ
เออ
คนนี้เท่านั้น
แล้วในเรื่องนี้คนมาจีบเขาเยอะชอบเขาเยอะมีคู่แข่งเรารับมือคู่แข่งไงอ้น
ก็ไม่มองเลยครับไม่ว่าเขาจะเป็นแบบว่าใครสูงส่งมาจากไหนจะรวยมากจะอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบชีวิตนี้มีแต่ลินินอะ
กับพระเอกล่ะ
กับพี่บิ๊กเอ็มเหรอครับกลัวเขา
กลัวซะมากกว่า
เพราะว่า
กลัวกลัวมากเพราะว่าเราเนี่ยไปขอน้องสาวกับเขาอะไรเงี้ยเขาอยากจะดูแลน้องเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ดันมาชอบเรา
แต่เราไม่ชอบเขาเลย
อืม
แล้วยิ่งช่วงหลังที่ผมรู้ว่าเขาแบบมาชอบนางเอก
ไอ้นี่อีก
ยิ่งแบบโอ้ยไปซัดกันใหญ่เลยครับผมแบบไป
ใช่โอ้โห
เนาะ
ซ้อมใหญ่เลย
ซ้อม
เออ
หลังๆมาที่ผมจะเละเทะมากครับหน้าจะเป็นแบบมีแต่แผลอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็น่าสงสารเหมือนกันเวลาเข้าฉากผมโดนผมบีบคอโดนแบบโอ้สารพัดทั้งเตะ
อะไรอย่างเงี้ย
คู่
ทั้งถีบ
มา
ปรับจริงๆแล้วคือพี่แอนดรู
อ๋อก็เป็นคู่ปรับกับแอนดรู
ใช่พี่ดูอีกคนหนึ่งใช่
อันนี้เรื่องมันมีต้องร้องไห้ด้วยถูกไหม
ใช่ใช่
อืม
มันมีต้องดราม่าด้วยอ่ะ
เป็น ทำให้น้องสาวของของพี่ทินเสียชีวิตอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
แล้วเราจะกลัวเขามากกลัวแบบเฮ้ยเขาจะมาทำอะไรเราหรือเปล่าเรา
อืม
เออ
ใช้ชีวิตยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเราทำทุกวิถีทางหลบหนีทำให้แม่ต้องลำบากด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
กลัวมากก็เลยตอนแรกร้องไห้ไม่ได้ครับ
อืม
ปกติร้องไห้ได้อยู่แล้วไหมไม่
ชีวิตจริงร้องไหม
ไม่ไม่ชีวิตจริงมีความสุขมากพี่
โอ้ย แล้วทำยังไงอ่ะ
มีอยู่ซีนหนึ่งที่เราต้องแบบไม่ไปงานศพอะ คือซีนนั้นนานมากประมาณเกือบสองชั่วโมงอะ
อืม
จริงเหรอ
จริงๆคือแบบไม่ได้อะ
บิวอารมณ์
แม่ตุ่มต้องแบบ ต้องให้ได้ไม่ได้แม่ไม่ปล่อย เราก็ยิ่งเครียดดิแล้วคุณแม่ที่เล่นพี่ต้อมใช่ไหมพี่ต้อมเล่นเป็นคุณแม่อย่างเงี้ยเขาก็แบบช่วยเราบิวเราคือเอาทุกศาสตร์ครับ <laughs> มาช่วยเราให้เราแบบร้องไห้ให้ได้
อืม
แต่ร้องนี่มันต้องร้องเองจริงนะสมัยก่อนอะตอนเด็กๆเข้าวงการใหม่ๆเขาบอกเอายาหม่องทาทาไปแล้วก็เล่นไม่ได้เพราะตาเป็นอย่างเงี้ย ถึงเวลามันก็ร้องกันเองได้แปลกมากเลยทั้งที่แต่ละคนเนี่ยผมเชื่อมั่นนักแสดงหลายคนโดยเฉพาะผู้ชายเป็นคนร้องยากแต่พออยู่ในวงการอยู่ได้สักพักไม่รู้มันเป็นอะไรมันร้องกันได้แทบทุกคนอะแปลกมากเอาอย่างนี้ดีกว่า วันนี้ไม่ได้มีมาแค่สามคนนี้ครับนักแสดงจากเรื่องนี้ยังมีอีกสองสาวที่จะมาร่วมคุยกับเราเอาเป็นว่าเรามาคุยกับเขาในช่วงหน้ากันดีกว่าครับ
เขาเหมือนคนซาดิสอะค่ะ